Olight Odin Mini Desert Tan and Gunmetal Grey Limited Edition สองตัวนี้เป็นไฟฉายติดอาวุธปืนนะครับ ซึ่งก็จะออกแบบมาให้ใช้งานเฉพาะกับ ปืนยาวนะครับ Rifle Shotgun Submachine Gun อะไรแบบนี้นะครับ เป็นดีไซน์ที่ออกแบบมา ทั้งตัว mounting system นะครับ ตัวรางยึดกับตัว switch นะครับ แล้วก็ดีไซน์ pattern แสง ดีไซน์ ergonomic ต่างๆเนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานกับอาวุธปืนเลย ผมได้ 2 ตัวนี้มาจากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายจากบริษัทไทย Power Light นะครับ ตัวสีดำและตัวสีแทนนะครับ ก็คือตัวซ้ายมือนี้นะครับ ราคาจำหน่ายของตัวสีดำและสีแทนจะอยู่ที่ 4,470 บาทนะครับ ส่วนตัวสี Gunmetal Grey ที่เป็น Limited Edition ตัวนี้จะมีราคาสูงกว่าอยู่ที่ 4,790 นะครับ 4470 4790 นะครับ สีดำและสีแทนไม่ใช่ Limited ราคาเท่ากันนะครับ ถ้าใครชอบสีแทนก็ซื้อไป สีดำก็จะเป็นสีเบสิกอมตะที่สุดแล้ว ส่วน Gunmetal Grey ตัวนี้จะเป็นสีเวอร์ชัน Limited นะครับ พิเศษก็จะราคาสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ จากเดิมก็ประมาณ 300-400 บาทได้นะครับ ก็ ดีไซน์ตัวนี้จะมีการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงจากโอดินธรรมดานะครับ ซึ่งโอดินธรรมดาจะมีความยาวของตัวไฟฉายในยาวกว่านะครับ ใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่า runtime นานกว่า แล้วก็แสงก็แรงกว่าด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กลง น้ำหนักเบาลงนะครับ เหมาะกับการใช้งานกับปืนที่มีขนาดเล็กสั้น หรือว่าคนที่ต้องการความคล่องตัวนะครับ ไฟฉายตัวนี้แสงไปได้ไกลสูงสุดถึง 240 เมตรนะครับ ไม่ใช่ไฟฉายสายพุ่งไกล แต่เป็นไฟฉายใช้ตรวจการใช้ส่องเป้านะครับ แล้วก็ใช้งานด้านยุทธวิธีก็คือติดกับปืนนั่นเองนะครับ แล้วก็แสงสว่างสูงสุดรุ่นนี้อยู่ที่ 1,250 ลูเมนส์นะครับ ก็จะเบากว่ารุ่นโอดินธรรมดาที่มีความสว่างสูงกว่านะครับ โอดินธรรมดาจะเป็น แสงถึง 300 เมตรไกลกว่านะครับ แล้วก็แสงสว่างสูงสุดถึง 2,000 ลูเมน ตัวนี้แค่ 1,250 นะครับ จะสังเกตว่าหน้ากล่องจะมีความต่างกันคือตัวสีดำและสีน้ำตาลสีแทนเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ Rethink Limitation นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Rethink Limitations Limited Edition ก็คือเป็นสีพิเศษนะครับ สีเทา ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล หลังกล่องก็จะมีรายละเอียดของ รายละเอียดด้านความสว่าง runtime แล้วก็สเปคต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นระดับการป้องกัน IPX8 น้ำหนัก 176 กรัมนะครับ รวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็ไม่ถึง 200 กรัม หนักประมาณโทรศัพท์ iPhone ตัวหนึ่งนะครับ ตัวมินิจะมีความต่างกับรุ่น Odin ธรรมดา คือตัวมินิจะมีขนาดตัวสั้นกว่า แบตเตอรี่เล็กกว่า แสงเบากว่า runtime น้อยกว่า แต่ว่าคล่องตัวกว่านะครับ แล้วก็เมาส์ system จะเป็น M-Lock นะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูข้างในว่าเป็นยังไง มาดูกันเลยนะฮะ หลังจากที่เราเปิดกล่องออกมานะครับ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เป็นรูปภาพนะครับ บอกถึงการใช้งานก็คือเอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ คลายฝาออก การติดตั้งกับเมาส์นะครับ ซึ่งเมาส์นี้จะเป็น M-Lock นะครับ จะต่างจากรุ่น Odin ธรรมดาที่เป็น Picatinny เมาส์นะครับ แล้วก็ ตัวสวิตช์ท้ายก็จะเป็น Remote Switch ซึ่งให้มาแล้วในกล่องนะครับ 4,000 เท่าไหร่นะ 4,470 ในรุ่น Black และ Desert Tan นะครับ 4,790 ในรุ่น Gunmetal Grey Limited ก็จะราคาต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือต่ำกว่า 5,000 บาท ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่ขนาดเล็กและแสงก็ดีมากตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เราลองมาดูข้างใน ผมลองยกฝาสีเหลืองขึ้น เราจะเจอกับตัวอุปกรณ์นะครับ อยู่ในกล่อง ตัวสีเทาเองก็เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะเดียวกันในกล่องแบบนี้ มีแผ่นบล็อกแบตเตอรี่ซึ่งผมเอาออกแล้วนะครับ แล้วก็ในนี้จะมี accessory มาให้ก็คือเมาส์ที่ใช้ยึดติดกับปืนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น remote switch นะครับ ซึ่ง อยู่ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวสวิตช์ก็ใช้แบบเดียวกันกับที่ใช้ใน Odin นะครับ ให้มาเหมือนกันเลยนะครับ เป็น สวิตช์ paddle แบบนี้นะครับ เป็นแผ่นกดอย่างนี้นะครับ อยู่ในรางแล้วก็รางนี้ก็ไปยึดกับ Picatinny ด้านบนของตัวปืนได้ แล้วก็ฝาสวิตช์เองก็จะเป็นแบบ มีคลัชแบบนี้นะครับ สามารถที่จะดัน ดันไปข้างหน้าเพื่อล็อกนะครับ ดันถอยหลังเพื่อปลดล็อกแล้วก็ดึงออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงให้ดูว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกคู่มือกับ zip tie นะครับ zip tie นี่ก็จะใช้รัดจัดการเคเบิลนะครับ ไม่ให้มันรุงรัง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคู่มือนะครับ manual ซึ่งให้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ ตัวเมาส์เองก็เป็นส่วนสำคัญของระบบไฟฉายที่ใช้ติดกับปืนนะครับ เพราะถ้าไม่มีเมาส์เนี่ยมันก็จะติดกับปืนไม่ได้นะครับ ตัว USB cable จะเป็น MCC3 นะครับ 1A 1.5A แล้วก็ 2A นะครับ ซึ่งก็จะมีสายแบบเสียบกับ USB แล้วก็ไปแปะชาร์จที่ตูดแบบนี้นะครับเวลาจะใช้เอาแค่แปะเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ชาร์จเลย เสร็จแล้วก็ดึงออก ขนาดชาร์จจะมีไฟสีแดงขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับ ชาร์จเต็มเป็นสีเขียว นะครับ ง่ายดายนะครับ กันน้ำได้ดีเลย แล้วก็ ตัวเมาส์นะครับกับตัวอุปกรณ์ในนี้จะมีสกรูยึดมาให้ 4 ตัว นะครับ พร้อมแตะติดไอตัว เขาเรียกว่า Loctite มาแล้วเป็น Allen key นะครับหรือว่าประแจหกเหลี่ยมบล็อก L แล้วก็ตัวเมาส์ก็จะมีมาให้เป็น เมาส์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเมาส์ M-Lock นะครับ ผมมีราง M-Lock แต่ผมไม่ได้ติด M-Lock มานะครับ มันก็จะเป็นรางเฉียงทะแยงนะครับ อยู่ด้านข้าง แล้วก็ตัวไฟฉายก็สไลด์เข้าไปในสล็อตนี้นะครับ สามารถที่จะสไลด์เข้าไปได้ด้านเดียวนะครับ คือบริเวณด้านข้างด้านบนนี้ไม่ได้นะครับ จะต่างกับรุ่นธรรมดา เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ ครับผมสำหรับในคู่มือนะครับ อุปกรณ์ที่จะมีให้เลือกใช้ก็คือจะเป็น M-Lock Rail Mount ซึ่งก็คือเจ้า ชิ้นนี้นี่เองนะครับ อันนี้คือ M-Lock Rail Mount มี USB Magnetic Charging Cable นะครับ ก็คือตัวสีฟ้าตะกี้ที่แปะให้ดู Magnetic Remote Switch ก็คือตัวตะกี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ใช้กับรุ่นเก่าได้ด้วยนะ แต่มันจะไม่ล็อก Winch ก็คือเป็นบล็อก L Screw ตัว Bolt Nut นะครับ ก็คือเป็นตัวล็อกสกรูด้านใน แล้วก็จะเป็น Self Locking Band ก็คือเป็นสาย Zip Tie นะครับ ระดับการป้องกัน IPX8 น้ำหนัก 176 กรัม รวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเบา หนักประมาณ iPhone Max ตัวหนึ่งเท่านั้น Impact ที่ 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดด้านอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของเขานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า มันจะมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ Odin Mini นี่ครับจะมีขนาดเล็กกว่า Odin ธรรมดานะครับ ก็คือตัวมิติของกระบอกไฟฉายเนี่ยจะสั้นกว่าปกติกว่า Odin ธรรมดานะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เล็กกว่า ข้อดีของ Odin Mini ก็คือคล่องตัวกว่าแน่นอนนะครับ แสงอาจจะเบากว่าจากรุ่นธรรมดาที่ 2,000 ลูเมน แสงไปได้ถึง 300 เมตร ตัวนี้จะลดความสว่างลงเหลือ 1,250 ลูเมนนะครับ แล้วก็แสงไปได้แค่ 240 เมตร จริงๆ แสงต่ำกว่า 60 เมตรเนี่ย ใกล้กว่า 60 เมตรก็ไม่ได้เป็นประเด็นมากนะ มันแค่นิดเดียวนะครับ แทบจะดูไม่ออก แต่ว่าความสว่างลดลงจาก 2,000 ลูเมนเหลือ 1,250 เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แต่แสงที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้พอดีนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายขนาดตัวที่เล็ก แล้วก็จะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize สี น้ำตาลเป็นรุ่นปกตินะครับกับสีดำ ส่วนรุ่นพิเศษตัวนี้จะเป็น gunmetal grey คือสีเทานะครับ โอเคนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ก็ตัว body จะเห็นว่าไฟฉายเนี่ยเป็นลักษณะทรงกระบอกนะครับ ก็จะมีขนาดความยาวไม่เยอะเหมือนกับ ไฟฉาย Compact Tactical นะครับตัวหนึ่ง ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะดูละม้ายคล้ายๆ M2R นะครับ เพียงแต่ว่าดีไซน์ body ข้างนอกเนี่ยจะมีหน้าตารายละเอียดของตัวการเซาะร่องนะครับต่างๆกันไปนะครับ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ส่วนด้านหน้าจะเห็นว่ามี bezel นะครับ ซึ่งทำด้วย stainless steel นะครับทำลักษณะเป็น CNC แบบทะแยงทะแยงอย่างนี้แล้วก็จะมีเลนส์เป็น TIR lens นะครับ optical ซึ่งช่วยในเรื่องของการกระจายและการรวมแสง ซึ่งมีประสิทธิภาพดีมากๆนะครับ Olight ทำได้ดีอยู่แล้ว การใช้ TIR lens เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดขนาดความหนา ความใหญ่ แล้วก็ลดน้ำหนักของตัว optical นะครับทำให้ตัวไฟฉายจะมีขนาดเล็กลงได้สั้นลงได้นะครับ โดยที่ยังแสง ยังคงจะดีอยู่นะครับ ไม่แคบไปไม่บานไป แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ กระจายแสงที่สม่ำเสมอด้วยนะครับ ตัว bezel ก็จะเป็นสเตนเลสสีออกเทาๆดำๆนะครับเข้มๆแบบนี้แข็งแรงแล้วมีฟันเล็กๆแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็น optical แบบนี้นะครับ ถัดมาบริเวณด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามีการสกู๊ปเนื้อโลหะเนื้ออลูมิเนียมออกให้เป็นดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็นอกจากจะเพิ่มดีไซน์ที่จะดูสวยแล้วยังช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักของตัวโลหะให้น้อยลงด้วยนะครับทำให้น้ำหนักมันสมเหตุสมผลนะครับ อาจจะลดลงไม่เยอะนะครับ อาจจะไม่กี่สิบกรัม แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่จะทำให้ตัวไฟฉายดูทื่อๆแข็งๆธรรมดานะครับ ก็เป็นเรื่องของความสวยงามเป็นเรื่องของดีไซน์ นะครับซะส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ตัว body ก็จะมีชื่อยี่ห้อ Olight นะครับพร้อมโลโก้อยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนหรือว่าด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามีชื่อรุ่นนะครับ Odin Mini แล้วก็มี Serial Number ในรุ่นธรรมดาจะมี Serial Number เลขยาวมาก แต่รุ่นพิเศษจะมี SN7284 ก็คือตัวนี้น่าจะผลิตไม่ถึง 10,000 ตัวนะ อาจจะผลิตแค่ 9,999 ตัวนะครับ ทั่วโลกนะครับ เพราะเป็นรุ่น Limited Edition สีออกเทาๆ ในวิดีโอจะดูว่าเหมือนจะดำแต่มันไม่ดำนะครับ ลองวางเทียบกับอันนี้ก็จะเป็นสีดำ เดี๋ยวผมจะเอาตัวสีดำมาเทียบให้ดูนะครับ โอเคนะ ส่วนเมาส์นะครับตัวนี้ จะเป็นสเตนเลสสตีลสีดำนะครับ ยึดไว้ด้วย Allen key เป็นเมาส์แบบพิเศษของเขานะครับ ออกแบบมาให้ใช้งานกับโอดินธรรมดาได้ด้วยนะครับ ใส่กับเมาส์แบบ KeyMod ก็ได้เมาส์ Picatinny ก็ได้นะครับ แล้วก็ท้ายเองก็จะมีลักษณะเป็น สวิตช์นะครับ สามารถที่จะกดใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทนะครับ สามารถที่จะกดเปิดได้ 2 ระดับก็คือระดับต่ำนะครับ medium นะครับ อันนี้คือเป็นต่ำกับสูงนะครับ มีแค่ 2 ระดับแค่นี้strobe ไม่มีนะครับ กดสุดก็จะเป็นระดับที่สูงที่สุดนะครับ สามารถที่จะกดชั่วคราวแล้วปล่อยเหมือนไฟฉายถือได้ สามารถที่จะกด ชั่วคราวแรงสุดนะครับ แล้วปล่อยได้ หรือว่าจะเป็นการ tap แล้วรีบปล่อยมือ หรือว่า คลิกสุดแล้วปล่อยมือก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ ท้ายแม่เหล็กค่อนข้างที่จะ แรงเลยนะครับ สามารถจะดูด กับตัวถังรถยนต์กับตู้เอกสารกับเสาเหล็กได้สบายๆ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นทั้งสวิตช์ปิดเปิด เป็นตัวพอร์ตชาร์จ สามารถที่จะชาร์จได้ แล้วก็ใช้งานร่วมกับสวิตช์ที่เขาให้มานะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ รีโมทที่ผมให้ดูตะกี้นะครับ มันเป็นแบบนี้นะ เป็นแม่เหล็กนะครับ แปะเข้าไป มันก็จะดูดติดเข้าไปเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ กดเปิดปิด แต่ตอนใช้รีโมทเนี่ยจะใช้ได้แค่โหมด สูงสุดเท่านั้นนะครับ 1250 ลูเมนระดับเดียวไม่มี low ไม่มี strobe นะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เองแม้ไม่ล็อก มันก็แข็งแรงนะครับ แน่นหนาดี ค่อนข้างที่จะดูดแรงอยู่นะ แต่ถ้าต้องการที่จะ ทำให้มันแน่นหนานะ ก็แค่ดันตัวสวิตช์เนี่ยเข้าไปแบบนี้นะครับ คลัชเข้าไปมันก็จะดึงไม่ออกแล้ว มันจะล็อก เพราะว่าระบบฝาล็อกมันจะมี เป็น bearing อยู่ 3 จุดนะครับ 3-4 จุดเนี่ยตรงนี้นะครับ เวลาดัน bearing นี้มันก็จะขยับไม่ได้ มันก็จะล็อกติดกับร่องนี้นะครับทำให้ดึงออกมาไม่ได้ นี่ก็เป็นดีไซน์ของเขานะ ซึ่งชาญฉลาดมาก แล้วก็ low profile ดีมากๆเลยนะครับ ในขณะเดียวกันสามารถใช้รีโมทรุ่นเก่าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทของ Warrior X นะครับ รุ่นไม่โปรนะครับ จะเป็น RWX Remote นะครับแบบนี้ เป็นสาย bungee แม่เหล็กอย่างเดียวนะครับ ดูดอย่างเดียว ไม่มีตัวล็อกนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เปิดปิดได้เหมือนกัน คลิกเปิด คลิกปิด หรือว่ากดโฮค้างนะครับ ก็จะเป็นแรงสุดระดับเดียว คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันบ้างนะครับ หมุน ตัวฝาออกมานะครับ เราจะเห็นว่ามีสปริงโหลดตรงท้ายตรงนี้นะครับ สปริงค่อนข้างที่จะแน่นแน่นหนานะครับ แล้วก็จะมีแผ่น isolation หรือเป็นแผ่นรองแบตเตอรี่ขนาดขนส่งนะครับ เทแบตเตอรี่ออกมารุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาด 18500 นะครับ 18500 นะครับ ไม่ใช่ 18650 นะ จะมีความกว้างเท่ากับ 18650 แต่ว่าความยาวของตัวแบตเตอรี่จะสั้นกว่าเยอะนะครับ ยาวแค่ 500มิลลิเมตรนะครับ ในขณะที่ 650 เนี่ยยาวถึง 650 ก็คือยาวกว่าอีกประมาณ 15มิลลิเมตรอ่ะ ก็เซนเซนนิดๆ ก็คือยาวมาขนาดนี้ อันนี้จะสั้น นี่คือ key ที่ทำให้ตัวไฟฉายตัวนี้มีขนาดเล็กนะครับ แต่ความจุก็ลดลงด้วยนะครับ เหลือ 2,040 มิลลิแอมนะครับ จาก 3,000 กว่ามิลลิแอมที่เราเคยชินกันนะครับ 3.6 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เราเป็นรุ่น custom พิเศษใช้แบตเตอรี่ custom ที่หัวคันอโนดแคโทดอยู่ฝั่งเดียวกัน เกลียวเป็นเกลียว square มี O-ring ติดตั้งมาป้องกันน้ำถึง IPX8 นะครับ ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปแล้วก็ปิดฝากลับเข้าไป ฝานี้ผมลองใช้งานลองปิดกับตัว โอดินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ากับตัวโอดินธรรมดาที่ไม่มีนี้เนี่ยมันใช้ฝาตัวนี้ได้ด้วยหรือเปล่า แต่รีโมทใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็Odin mini UI ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่แตะครึ่งทางแล้วรีบยกมือก็จะเป็นการเปิดระดับ low นะครับ low หรือว่า medium ของเขาเนี่ยมันมีแค่ 2 ระดับนะ มีแค่ low กับ high นะครับ low 200 ลูเมนนะครับ runtime 5 ชั่วโมงเลยนานมากเลยนะครับ กับ 200 ลูเมนแล้วแสงก็เป็นแสงที่มีhotspot โต spill หนา แสงอมเหลืองชัดเจนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนโยบายของบริษัทที่เขาคิดว่าจะออกแบบมาให้ใช้งานกับฝุ่นควันละอองนะครับ ไอน้ำหรือว่าความชื้นนะครับได้ดี คือมันจะทะลุผ่านหมอกควันอะไรพวกนั้นได้ดีกว่าแสงสีขาวนะครับ 200 ลูเมน 5 ชั่วโมงนะครับ ระดับ High นะครับ กดลงไปสุดเลย 1,200 ลูเมนนะครับ ใช้ได้ 6 นาที แล้วจะ drop ลงเหลือ 900 ลูเมนนะครับ แล้วจะ drop ลงอีกนะครับ หลังจาก 11 นาทีที่ผ่านไปจาก 900 เนี่ย เหลือ 700 ลูเมนใช้ได้อีก 39 นาที แล้วจะลากไปอีกได้ 200 ลูเมนใช้ได้อีก 14 นาที สรุปคือมันจะใช้งานได้ ถ้าเปิดแรงสุดเนี่ยใช้งานได้ นานนะครับจนถึงแบตเตอรี่หมดนะครับ 6 นาที 11 นาที 39 นาที และ 14 นาที ทั้งหมดคือ 1,200 ลูเมน 900 ลูเมน 700 ลูเมน และ 200 ลูเมน เปิดลากเลยนะครับ ส่วนระดับ low 200 ลูเมนเนี่ยลากได้ 5 ชั่วโมงเลย ไม่มีdrop down นะครับ ถือว่าเป็นไฟฉายที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ กับแสงตัวขนาดนี้แสงขนาดนี้แล้วโครงสร้างก็robust มากนะครับ แข็งแกร่งดูแบบบึกบึนมากเลย เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีติดกับอุปกรณ์แล้วก็เมาส์ดูนะครับ เมาส์ก็จะเป็นวิธีการใช้งานกับเมาส์นะครับ ก็คือเป็นอันนี้ด้านนี้ติดกับปืนที่เป็นราง M-LOK นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรางยุคใหม่แล้วนะครับ ราง lightweight นะครับ Picatinny ก็กองทัพยังใช้อยู่ส่วนด้านนี้จะเป็นเมาส์ที่ใช้ล็อกกับตัวไฟฉายที่จะมีกลไกเป็น spring load อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบิดล็อกไม่ให้ตัวปุ่มนี้กดลงมาได้นะครับ เวลาเราใช้งานด้านนี้เราติดกับปืนใช่ไหมครับ ด้านนี้เราติดกับไฟฉายเราแค่สไลด์ตัวไฟฉายเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วกดตัวเมาส์อย่างนี้นะครับ ให้มันอ้าออกอย่างนี้นะครับ สไลด์เข้าไปนะครับ จะแน่นนิดนึงนะ แน่นมากเลยแหละ ไม่ใช่แน่นนิดนะครับ แน่นแน่นมากเลยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แบบนี้มันก็จะ snap เข้าไป ล็อกไม่หลุดแล้วนะครับ หลุดไม่ได้แล้ว ขนาดผมยังไม่ได้บิดล็อกเลยนะ มันล็อกอัตโนมัตินะครับ แบบนี้แน่นมากนะครับแล้วเราก็ติดเข้าไปที่ปืน สามารถที่จะติดด้านข้างรางนะครับ หรือว่าติดแบบด้านซ้ายด้านขวา อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าติดด้านบนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีพื้นที่เหลือ แล้วก็ถ้าต้องการจะป้องกันไม่ให้มันหลุดก็บิด มันก็จะกดไม่ได้แล้วมันจะสไลด์ไม่ออกแน่นมากนะครับ ขนาดว่ายังไม่ได้ล็อกเลย บิดล็อกนี้นะครับ แล้วกดลงไปก่อนนะครับ เมาส์จะอ้าออกกดลงไป แล้วสไลด์ออกข้างหน้าแบบนี้นะครับ นี่เป็นวิธีติดตั้ง คราวนี้เราลองมาเทียบกันกับโอดินธรรมดาบ้างนะครับ คราวนี้มาลองเปรียบเทียบกับโอดินธรรมดานะครับ อันนี้ผมติดไว้ที่ปืนที่ใช้ราง Picatinny นะครับ ซึ่งรางนี้เป็น Daniel Defense นะครับMark 18 Mod 1 นะครับ Mark 18 Mod 1 ก็จะเป็นราง Picatinny ครับ ยาว 9.5 นิ้ว 9 นิ้วครึ่งนะครับสวิตช์นะครับก็จะติดตั้งอยู่บริเวณด้านบนแบบนี้นะครับที่ผมบอกเนาะแล้วก็สามารถที่จะกดเวลาเราใช้งานก็จับอย่างนี้แล้วกดนะครับคลิก on off หรือว่ากด hold เพื่อเปิดนะครับก็ได้ นี่คือ Odin ธรรมดานะครับ จะตัวยาวกว่า เราสามารถที่จะใช้เมาส์แบบนี้ได้นะครับ เราบิดเหมือนกับตัวตะกี้เราบิดแล้วกดแล้วก็แกะเมาส์ออกนะครับได้ แต่ว่าเมาส์ของ Odin อันนี้ต้องใช้สกรูขันนะครับ เพื่อแกะตัวเมาส์ออกจากปืน แต่ถ้าเกิดจะแกะตัวไฟฉายออกจากเมาส์นะครับ ก็แค่หมุนอันนี้นะครับ อันนี้มันจะมีล็อกกับไม่ล็อกเนาะ อันนี้คือล็อกอยู่นะครับ position lock นะครับ ถ้าจะปลดล็อกก็แค่หมุน แล้วกดตัวเมาส์นี่ออกนะครับ แล้วก็ดันสไลด์ออกแค่นี้นะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เองก็เหมือนกันนะครับ ใช้งานเหมือนกัน คือดึงถอยหลังนะครับ แล้วก็ snap ออกแค่นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการถอดเข้าถอดออกที่ง่ายมากนะครับ แล้วเดี๋ยวลองเทียบตัว Odin Mini กับ Odin ธรรมดาดู นี่นะครับ จะเห็นว่า Odin mini จะมีความยาว น้อยกว่าตัว Odin ธรรมดาอยู่เยอะเหมือนกันนะ สั้นกว่านะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักก็จะน้อยกว่านะครับ โดยถ้าถือในมือจะเห็นว่าตัว Odin ธรรมดายาวเกือบสุดฝ่ามือผมเลย แต่ Odin mini จะมีความยาวน้อยกว่าเยอะนะครับ สั้นกว่าเยอะเลย นะครับมินิ2ตัวนี้นะครับจะสั้นกว่า คราวนี้เราลองใช้ Odin mini ใส่เข้าไปที่ปืนผมบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันยังไงเนาะ ใช้งานง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมาส์เป็นเมาส์แบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเมาส์ Odin ธรรมดา อันนี้เป็นเมาส์ Odin mini เมาส์ Odin mini จะใช้งานกับ M-Lock นะครับ ราง M-Lock ซึ่ง M-Lock อันนี้ผมไม่ใช่นะ นี่เป็นราง Picatinny นะครับ M-Lock จะต้องเป็นพวก Geissele Mark 4 อะไรพวกเนี้ยนะที่ใช้กับปืน URGI อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ รางแบบนั้นได้นะครับ จะเป็นรางแบบร่องเดียว แต่ตัวนี้จะเป็นราง 2 ร่องนะครับ จะมีด้านบนกับมีด้านข้าง เดี๋ยวผมลองใส่ดู สมมติผมจะติดด้านข้างนะครับ ขวามือของปืนนะครับ ก็แค่สไลด์นะครับไอตัวนี้เข้าไป มันจะมีเมาส์ตัวล็อกแบบนี้นะครับ เข้ากับตัวนี้นะครับ แค่สไลด์เข้าไปแบบนี้เลย เนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วดันเข้ามา แค่นี้ อยู่แล้วนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ติดเข้าไปนี้คืออยู่ด้านขวามือของปืนแบบอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็บิดล็อก แค่นี้มันก็กดไม่ออกแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาสวิตช์นะครับ แปะเข้าไปแบบนี้ แล้วดัน เสร็จแล้วนะครับ good to go แค่นี้เลยนะครับ อยู่ด้านข้าง แต่บางทีบางคนไม่ชอบเพราะมันอยู่ข้างเนี่ย เวลาวางปืน ไฟฉายมันกระแทก หรือว่าบางทีมันเกะกะไปนะครับ จะติดอย่างอื่น หรือว่า จะสลับมือยิงมันสลับไม่ได้นะครับ มันจับได้ด้านนี้ด้านเดียว ด้านนี้มันจับไม่ได้ ก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ด้วยการย้ายตำแหน่งนะครับ ง่ายมาก สไลด์ออก แล้วมาไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ล็อก ไม่ล็อกก็ได้นะครับ แบบนี้ ง่ายได้ นะครับ อันนี้จะเป็นค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน นี่นะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็จะ low profile กว่า คือจะแนบไปกับแนวลำกล้องมากกว่านะครับ กับตัวปืน แบบนี้นะครับ นี่ก็ Odin mini จะใส่ 2 ตัวก็ได้ แต่ว่าจะเปิดได้แค่ทีละตัวนะครับ ไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้พร้อมๆกัน 2 อันจากรีโมทชุดเดียวนะครับ ไม่ได้นะ แต่ว่าใส่พร้อมกัน 2 อันอย่างนี้ได้นะครับ บางทีก็บางคนก็ชอบนะ คือใส่ไปเยอะๆ แต่มันหนักนะครับ ใส่ 2 ตัวพร้อมกันเนี่ยหนักเลยนะครับ นี่ก็เป็น Odin mini นะครับจาก Olight Low 200 นะครับ 5 ชั่วโมง High 1250 ใช้ได้ 6 นาทีแล้ว drop down เหลือ 900 เหลือ 700 แล้วเหลือ 200 นะครับ ก็ถือว่าเป็น weapon light ที่ดีนะครับ คลิก on off กดแช่นะครับ แสงก็จะเบากว่า Odin ธรรมดานิดหน่อยนะครับ 1250 กับ 2,000 ลูเมน ก็จะมีความต่างกันนิดนึง ในขณะเดียวกันที่ Odin mini ใช้เมาส์ของ Odin ธรรมดาได้นะครับ Odin ธรรมดาก็ใช้เมาส์ของ Odin mini ได้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่มี Picatinny mount อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสลับมาใช้เมาส์ที่เป็นแบบนี้ได้นะครับ ส่วนเมาส์เนี่ยสามารถที่จะติดแบบเอาออกข้างหน้า หรือว่าจะสามารถที่จะติดแบบ reverse แบบนี้ก็ได้นะครับ สไลด์เข้าไปอย่างเงี้ยเราจะเอาออกก็ต้องถอยหลังเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบ เพียงแต่ว่าต้องยึดกับตัวที่เป็นเมาส์ M-LOK เท่านั้นนะครับ ใช้กับราง Picatinny ไม่ได้ในเมาส์นี้นะครับ น่าจะมีเมาส์ขายต่างหากหรือเปล่าในอนาคตผมไม่แน่ใจ แต่ตัวไฟฉายเองถอดออกมาถืออย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ติดปืนได้ถ้าไม่ใช้เมาส์ของมัน หรือว่าจะใช้สกรูพิเศษยึดนะครับ ซึ่งเป็นเมาส์ third party นะครับ มีอยู่เป็นเมาส์เหมือนที่ SureFire มีระยะ reach นะครับ ระยะห่างเนี่ยกับสกรูเนี่ยใช้แบบที่ SureFire มีเลย นี่ก็เป็น Odin Mini นะครับ Desert Tan กับ Gunmetal Grey Limited Edition นะครับ 4,470 สีแทนและดำนะครับ แล้วก็ 4,790 สี Gunmetal Grey Limited Edition ส่วน Odin นี่ 5,000 กว่านะครับ สีดำและสีน้ำตาลก็จะแพงกว่า เดี๋ยวมารีวิว Odin สี Gunmetal Grey ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ติดตามชมรีวิวตัวอื่นได้เร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ HEBI RAIDEN out.